นิยายเรื่อง ตรวนรักพ่ายเสน่หา บทส่งท้าย หลายปีต่อมา พี่บอยคะ เสียงหวานที่ดังขึ้นจากโซนครัว ส่งผลให้เจ้าของร่างสูง ซึ่งกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟา ถึงกับเด้งตัวลุกขึ้น รีบสาวเท้าเข้าไปหาภรรยาภายในไม่กี่วินาที ว่ายังไงครับพนิตาหันมาส่งยิ้มให้กันเล็กน้อย และสนใจงานตรงหน้าเหมือนเคย แต่ปากเล็ก ขยับเอ่ยออกเสียง ปลุกลูกหน่อยค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่ยอมนอน จะให้พี่อาบน้ำให้เด็กๆด้วยหรือเปล่าครับ ยังค่ะ พาไปล้างหน้าก็พอ โอเคครับพนิตามองตามแผ่นหลังกว้าง ที่เธอชอบซบแล้วก็อมยิ้มให้กับตัวเอง ชิสนุเป็นสามีที่ดี รวมถึงทำหน้าที่คุณพ่อได้ดีเยี่ยม เขาให้เกียรติเธอในฐานะภรรยา การตัดสินใจนั้น เรามักจะถามความคิดเห็นกันก่อนเสมอ ถือคติที่ว่าเจอกันคนละครึ่งทางเป็นดีที่สุด ตอนนี้เธอเรียนจบปริญญาตรีแล้ว นี่คือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง ที่สามารถกลับมาเรียนต่อจนจบได้ แม้จะเป็นมหาวิทยาลัยแบบเปิดก็ตาม ส่วนน้องพลิมเข้าโรงเรียนแล้วเช่นกัน ไม่รู้เพราะว่าเป็นลูกสาวด้วยหรือเปล่านะ จิตใจของคุณพ่อก็เลยอ่อนไหวเป็นพิเศษ ไม่เหมือนตอนคนพี่ที่เดินไปส่งเข้าห้องเรียนครั้งแรกด้วยรอยยิ้ม คนพี่น่ะไม่งอแง แถมยังตื่นเต้นกับการที่จะได้เรียนหนังสือ ได้เจอเพื่อนๆมากมาย แต่คนน้องนั้นเบะปากตั้งแต่ขึ้นรถมาแล้ว ดูเหมือนชิสนุจะใจอ่อนยวบ แทบจะวนรถกลับบ้านหลายต่อหลายครั้ง จนเธอต้องเอ่ยปากปรามเขาเสียงแข็ง คุณพ่อ หนูจะอยู่กับคุณพ่อ กอดกายคุณพ่อไป ร้องไห้ไปจนหน้าแดง น้ำตาเม็ดโตๆไหลอาบแก้ม จนคุณพ่อหน้าเจือนแทบจะร้องตามลูกไปด้วย ให้ลูกไปวันอื่นได้หรือเปล่าหนู เขาหันมาถามเธอหน้าดำคล้ำเครียด ไม่ค่ะ เธอยืนกรานเสียงแข็ง มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ตอนพี่พลัมเราก็ผ่านมันมาได้แล้วยังไงล่ะคะ ใช่ว่าเธอจะไม่เจ็บปวด ที่เห็นลูกร้องไห้โยเยแบบนั้น แต่เดี๋ยวพอเขาเรียนรู้ มันก็จะค่อยๆผ่านไป พลิมขา ไหนบอกแม่ทีค่ะ ว่าหนูกำลังจะไปไหน หวานใจคุณพ่อซบหน้าลงที่อก แล้วหันไปมองหน้ากัน ทั้งที่น้ำตากำลังอาบแก้ม ที่เราคุยกันไว้เมื่อคืนยังไงล่ะคะ ไปโรงเรียนค่ะ ถึงจะยังสะอึกสะอื้นอยู่ แต่ก็ยังคงตอบคำถามกลับมา พี่หมีอยู่ไหนคะ หมีน้อยของเธอนั้น ถูกน้องพลิมยึดไปนอนกอดทุกค่ำคืน ชิสนุยังคงเก็บรักษาไว้ให้เป็นอย่างดี ที่สำคัญ เธอจัดการลบเสียงที่อัดไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะมันอยู่ในมือของลูก เลยไม่อยากให้ได้ยินเรื่องราวพวกนั้น อยู่นี่ค่ะ เจ้าตัวน้อย เอี้ยวตัวไปหยิบพี่หมีมากอดเอาไว้ พี่หมีไปโรงเรียนกับหนูใช่ไหมคะ น้องพลิมพยักหน้างึกงาก เห็นไหมคะ หนูไม่ได้ไปคนเดียวนะ พี่หมีจะอยู่กับหนูตลอดเวลา ลูกไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ได้แต่มองตาคนเป็นแม่ตาใส พร้อมกับกระชับหมีน้อยเข้าอ้อมอก อย่างน้อยก็ยังเป็นทิศทางที่ดีกว่าเมื่อครู่ ส่วนคนเป็นพ่อนั้นก็ยังหน้าถอดสีไม่หาย ในขณะที่พี่พลัมนั่งหำเพลงตลอดทาง ไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับการไปโรงเรียนแต่อย่างใด ระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในแต่ละวัน ที่ชิสนุต้องห่างลูก เธอเชื่อว่ามันคงจะเป็นความทรมานสำหรับเขาเหมือนกัน จริงอย่างที่สาราเคยว่าไว้ เขาค่อนข้างที่จะห่วงลูกสาวพอตัว ซึ่งไม่ได้เกินความจริงเลยสักนิดเดียว แต่เดี๋ยวก็คงจะชินไปเอง อาทิตย์หน้าตรงกับวันหยุดและวันชดเชย เธอมีแพลนจะชวนสามีกับลูกๆ กลับไปหาคุณยายสุราง ครั้งก่อนที่แวะไปหาท่าน ท่านดีใจจนน้ำตาซึม ท่านบอกเอาไว้ว่า หากว่างๆ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันบ้าง ส่วนเดือนที่แล้วเพิ่งจะครบรอบวันที่บิดาจากไป ครอบครัวของเธอนั้นพากันไปทำบุญเป็นประจำทุกปี อุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบิดา มารดา รวมไปถึงพี่จักขณาและลูกในท้องของเธอ มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น มันทำใจให้เชื่อยาก แต่ก็พาให้เธอขนลุกพอตัว เธอฝันถึงพี่จักขณา ในฝันนั้น เจ้าตัวนั่งอยู่บนม้าหินอ่อน ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ ริมฝีปากนั้นส่งยิ้มให้เธอ ก่อนที่ร่างนั้นจะสลายไปต่อหน้าต่อตา บางทีพี่จักขณาอาจจะมาลาก็ได้ หรือไม่ก็ได้ยินคำขอโทษจากคนอย่างเธอ หนูทำอะไรอยู่ครับ วงแขนแกร่ง สอดเข้ามารั้งเอวจนแผ่นหลังแนบชิดอก ชิสนุ วางคางเกยบนไหล่พาให้ลมหายใจรดลิ้นต้นคอ หอมจัง ปอเปี๊ยะทอดนะคะ เห็นพี่พลัมบนอยากกิน นึกถึงตอนนั้นที่เธอตื่นมาทำไส้แต่ตอนเช้า แล้วตั้งร้านขายหน้าบ้าน คนมาทยอยซื้อกันเรื่อยๆ บางวันก็หมด บางวันก็ไม่หมด เก็บเอามากินเองบ้าง จริงๆ ช่วงนั้น เธอทำขายหลายอย่าง ทดลองทำไปเรื่อยๆ เปลี่ยนของขายไม่ซ้ำกัน ดูเหมือนลูกค้าก็ชอบ ที่ต้องมาลุ้นว่าวันนี้จะทำอะไรขายบ้าง วันนี้พี่อยากกินไข่ดาวกรอบๆ เหยาะซอสหน่อยๆ โปะบนข้าวสวยร้อนๆ ไม่กินไข่เจียวเหรอคะ แม่ครัวเอี้ยวตัวไปถาม แต่กลับโดนหอมแก้มเสียก่อน เมื่อวานก็กินไปแล้ว วันนี้เปลี่ยนเมนูบ้างครับ ชิสนุกระชับอ้อมกอดมากขึ้น การกอดคือพลังแห่งรัก และมันก็ช่วยสื่อสารให้อีกคน รับรู้ถึงความรู้สึกที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ผมของพนิตากลับมายาวเกือบเท่าเดิมแล้ว หลังจากผ่านพ้นช่วงมรสุม ทั้งเขาและเธอนั้นต่างแข็งแกร่งกันมากขึ้น เปลี่ยนจากไข่เจียวเป็นไข่ดาว ไม่เบื่อบ้างเหรอคะ หนูทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแล้วนะ ไม่เบื่อเลยครับ เขาว่าเสียงก็หัวเราะ เมื่อได้ยินเสียงเล็กๆ ดังมาจากทางห้องนั่งเล่น ชิสนุจับภรรยาหอมแก้มฟอดใหญ่ พี่ไปดูลูกก่อนนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เตรียมตัวกินข้าวกันเลยนะคะ บอกเด็กๆด้วย ดวงตากลมโต มองภาพที่ไม่ไกลจากตัวเท่าไหร่นัก แล้วก็คลี่ยิ้มออกมา หัวใจของเธอพองคับอก ยามที่เห็นพ่อกับลูกอยู่ด้วยกัน มันคือสิ่งที่ปรารถนาของตัวเองในวัยเด็ก ที่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ และเขาทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง จบไปแล้วนะคะ กับนิยายเรื่อง ตวนรักพ่ายเสน่หา เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ชอบกันหรือเปล่าคะสำหรับ 33 ตอนที่ผ่านมา ตอนนี้อาจจะสั้นไปสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่บทส่งท้าย ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ แต่ก็ยังเหลือตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนนะคะ ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยค่ะ มีประมาณ 20 หน้าได้ เราอาจจะอ่านรวดเดียวเลย หรือไม่ก็อาจจะแบ่งอ่านเป็น 2 ตอนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงก็จะมาลงให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็อยากจะฟังความคิดเห็นจากทุกคนนะคะว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้บ้าง ชอบตรงไหนหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังและก็การติดตามมากๆเลยค่ะ